สวัสดีครับ วันนี้จะมา พามาดูวิธีการ พันคอยครับ อันนี้คอย คอยที่ถอดออกมาจาก เครื่องยนต์ Toyota Altis นะครับ เนื่องจาก มันมีปัญหาว่า เครื่องสะดุด สะดุด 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 ทั้งรอบเดินเบา จอดนิ่งๆ ไม่ใส่เกียร์ เปิดแอร์ ก็ จอดนิ่งๆครับ ไม่ได้ใส่เกียร์ ไม่ได้ทำอะไร แค่เปิดแอร์ จอดรถติด เครื่องก็ยังสะดุด ก็มาวิเคราะห์อาการกันว่ามันน่าจะมีการแตกร้าวตรงนี้ แตกร้าวหรือว่าไฟมันสามารถกระโดดจาก ไอ ตัวคอยเนี่ยไปที่ ฝาครอบวาล์วหรือว่า ลงกาวครับ มันทำให้เครื่องสะดุด ก็ก็เลยต้อง วิธีแก้ก็คือ เปลี่ยนคอยใหม่หรือว่าเราจะไม่เปลี่ยนคอยก็ได้ เราต้องใช้เทป เทปพัน เพื่อไม่ให้ไฟมันกระโดด กระโดดจาก ไอ ตัวคอยเนี่ยลงกาว พอเวลามันกระโดดปุ๊บ มันก็จะเครื่องก็จะสะดุดสะดุด ก็ อันนี้คือตัวคอยครับ คอยล์จุดระเบิดของ Toyota Altis หรือว่าเครื่องยนต์อื่นก็ ก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่มันจะแตกตรงนี้ แตก แล้วก็ร้าว ร้าวบางทีเรามองไม่เห็น แต่เวลาใส่ในไปเครื่องยนต์ปุ๊บ มันจะ spark ออกมาที่ โครงรถอ่ะ หรือว่าโครงเครื่องยนต์ โครงเครื่องยนต์เขาเรียกว่ากาวอะครับ กาวไฟ เทป เทปฟันสายไฟก็ต้องใช้ สาม เอ็ม ครับ สาม เอ็ม นี้จะเป็น ฉนวนกันไฟได้ดีครับ คุณภาพ ได้มาตรฐาน ก็คือเทปพันสายไฟ สาม เอ็ม แล้วมันก็ทนความร้อนได้ดีกว่า เราต้องแกะให้ดูก่อน เทป เทปพันสายไฟก็ต้องใช้ ยี่ห้อ สาม เอ็ม ครับ ซื้อจากร้านอะไร ก็ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ หาที่ หาที่เขาอ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่ แกะยากมากอะ มันเหนียว เราก็จะพัน พันตรงนี้ก่อนนี่ พันอุ้ยโทษ พันอย่างเงี้ยครับ หนึ่งรอบ สองรอบ อันนี้สองรอบ ตรงนี้พันรอยต่อระหว่าง จุดนี้กับ สองสองอันนี้รอยต่ออันนี้กับอันนี้ เนื่องจากไฟมันสามารถจะกระโดดจากตรงนี้ ลงกาวได้ เราก็มาพัน พันด้านหัวอีกทีหนึ่ง เอาแค่สองรอบพอ ไม่งั้นมันจะหนาไป สองสองรอบเสร็จแล้วเราก็ พันต่อไปเลยครับ พันต่อไปยัน ยันโคนของคอยครับ อ๋อนี่ เอาสองรอบนะครับอันนี้ อันนี้รอบเดียวก่อน ก็ให้มันเรียงกัน แล้วก็พันกลับอีกรอบหนึ่ง พันกลับอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่แหละครับ ที่การแก้ปัญหา คือคอยล์จุดระเบิดเอ่อคอยล์จุดระเบิดมัน มันเสื่อมสภาพคืออายุการใช้งานของรถมัน มันล้าวมันล้าวเราก็ต้องใช้วิธีการพัน พันแบบนี้แหละครับแล้วก็ เอาไปใส่ ในเครื่องยนต์ ก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเครื่องสะดุด สะดุด เดินเดินเบาอยู่ก็สะดุด สักพักก็สะดุด จอดติดไฟแดงก็สะดุด ปัญหา เกิดจากตัวนี้ครับ คือหัวเทียนก็เปลี่ยนแล้วหัวเทียนเปลี่ยนแล้วก็เหลือคอยคอยก็ มันก็ทำงานได้แต่ว่ามันมันสะดุดสะดุด ก็คือไฟมัน spark ออกจากตรงนี้ตอนนี้เราพันเรียบร้อยแล้วครับ พันจน ไฟ ไฟแรงสูงไม่สามารถจะกระโดดออกมาได้เพราะว่าหนึ่ง มันติดเทปพันสายไฟ ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้ครับ ไม่ใช่ สาม เอ็ม ก็ใช้ได้แต่ว่า สาม เอ็ม เนี่ยทนความร้อนดีกว่าเป็นฉนวนได้ดีกว่า ก็เนี่ยครับ ก็คอย คอยจุดระเบิด ของ รถยนต์ Toyota Altis ปี สองพันสาม เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ก็ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ สองอย่างนี้ต้องมีประจำรถเลยครับ ไปทางไกลหรือว่า ไปต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าเรา แก้ไขปัญหาได้เราก็ไม่ต้องพึ่งช่างครับ อันนี้ผมวิเคราะห์เอง วิเคราะห์จนหาจุด จุดที่ว่ามัน เอ๊ะทำไมเนาะมัน สะดุดสะดุด เพราะเพราะว่า หัวเทียนก็เปลี่ยนแล้ว อะไร ปีกผีเสื้อก็ล้างแล้วมันก็ยังสะดุด ก็เลยมาวิเคราะห์ดูก็คือตัวนี้แหละครับ เนี่ย มัน ฉนวนฉนวนที่เรายังไม่ได้พันมันเสื่อม ไฟมันก็เลยกระโดดออกจาก ตัวฉนวนนี้ มันทำให้รถสะดุดสะดุดสะดุด ทำให้เครื่องยนต์สะดุดไม่ได้เกี่ยวกับ อันอื่นเลย ก็คลิปนี้ก็เอามา แนะนำเพื่อนช่างครับหรือว่า เอฟ ซี ทั้งหลาย ช่างทำมาก็เอ๊ะ ยังแก้ปัญหาไม่ถูกจุด อาการสะดุดคือตัวนี้เลยตัวนี้กาบ หัวเทียนหัวเทียน ชำรุดคือเขี้ยวหายไฟไม่กระโดดก็คือมันก็ทำให้สะดุดได้ ตัวนี้แหละครับตัวสำคัญคอยจุดระเบิด ปกติมันจะตั้งอย่างนี้แต่ผมเอามาให้ ให้เห็น ก็ลักษณะนี้คอยคอยจุดระเบิด เวลาไปซื้อร้านอะไรก็ ถ้าใครมี คิดว่าไม่พันซื้อใหม่เลยก็ได้ครับ part มันก็เนี่ยครับ part มัน part ของ Toyota Altis ก็อันนี้เลย เอาขึ้นเข้า ขึ้นจอให้ดูว่าเป็น part อันนี้ ซื้อจากร้านอะไร ก็ไม่แพงครับตก ตัวละ พันสามห้าสิบ ไม่แพง ถ้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ น่าจะโดนชาร์จเข้าไปอีก สองพัน กว่าครับอันนี้ก็ไปซื้อเอง ครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ เอามาแชร์ประสบการณ์กัน ตัวนี้ครับ ตัวเจ้า ปัญหาเครื่องสะดุด โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อน